ป๊าด ใสกิ๊ก โอ้ บรรยากาศนะ เอาสู้ลูกสู้ เอ้ย เล่ เฮ้ย เขากินอิ่มกันหมดแล้ว โอ้ย แม่บอกว่าให้ฟ้าวเมี้ยนว่าซั่น กินจ้ำก่อนนะท่าน จ้ำน้ำตำบักหุ่ง เอื้อยได้นั่งถ่า ใจเย็น น้องเป็นคนซ่า รอ รอ รอน้องสักก่อน มึงทักต้มหน่อไม้ บ่ได้ถ่ายให้มึงพี่น้อง พอดีทั้งกินทั้งเว้าพื้นคนเลยบ่อยากถ่ายให้มึง <laughs> แม่นอยู่บ่ <laughs> ที่แท้หยัง ที่แท้ลืม <laughs> หาเว้าหลายแม่ติ <laughs> แม่นอยู่บ่ ทั้งกินบ่ได้ถ่ายให้มึง คาเว้าพื้นคน เจ้าเลยบ่ถ่ายซื่อๆดอกน้องบีติ แม่ใหญ่เพิ่นออกไปหอบหญ้าให้ควาย ทั้งนาเวศพร้อมได้มากินนำกัน น้องบีแฮ่งลืมข้าวบ่ได้ถ่ายเลย ตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
ข้าวปุ้น เผ็ดแล้ว ปิดติ๊บข้าวแม่ เพิ่นสิลักคนไป
บ่ได้อิ่ม
โอ้ย เพิ่นสิลักไป ฮะ จักแล้ว ท่านได้อิ่มซะบ่ เอาย่างอ้อมพาเขาอยู่หั่นละ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเด้อ บ่ อุ้ย สะอ้อมเฮียนอยู่บัดนี้ กินคือกลางทุ่งไหมพี่น้อง สะข้าวปุ้นลงใส่ถาดเด้ บ่แม่นว่าหาพาเขาเด้ สะข้าวปุ้นลงใส่ถาดกินเลย ซุ่มกันกินหลายๆคน บ่อิ่มซ้ำ มันแซ่บ แม่นบ่ไม้ แม่นบ่ ไปใส่มา ไปนั่งถ่าหมอกับแม่จักโมงเกาะ แต่ 10 โมง จักโมงจั่งได้มา ตอนนี้จักโมงแล้ว
เที่ยง
เที่ยงจักนาที
41
<laughs> เกือบบ่ายโมง น้องไม้ว่า โอ้ คือโดนแท้แม่ ว่าซั่น แม่ไปหาหมอ น้องบีล่ะไปหาหมอ หมอเพิ่นเข้าอันนั้นอยู่ แต่ว่าเฮาไปช้า บัดนี้เฮาก็รอคิวเนาะ คนหลาย ไปแต่ 10 โมง จนเที่ยงกว่าแฮ่งฮอดเฮือน แดด ตาไปวัดบ่ ตาไปวัด บ่ทันเก็บบัตรประชาชนอยู่ ไปหาหมอต้องเอาบัตรประชาชนไปนำพี่น้อง เฮาไปเช็คสิทธิ์ 30 บาท ไปคลินิก บ่ได้เสียจักบาท อย่าลืมบัตรก็พอ คันลืมบัตรก็ได้เสียกับเอายา สมมุติเฮากินยาประจำเฮาก็ได้เสีย คันบ่เข้าหาหมอ น้องบีไปบ่ได้เสีย เพราะว่าน้องบีเข้าหาหมอ มาย่างยามเที่ยงยามมื้อนี้ บ่แม่นหยังเด้ น้องบีสิมาฆ่าแมงบ้ง แมงบ้งขน มันถืกแดดมันอ้อมมา บ่อยากให้มันไต่ขามเฮือนเฮามา เดี๋ยวมันสิเข้าในเฮือนในครัว ไปนอนหยังอยู่หั่น เอา คือบ่พากันเข้าเฮือน เอา จักหน่อยหมาก็มาไล่คุบ ไปหมุนนอนหยังอยู่หั่น เอา เฮือนมีบ่เข้านอน จักหน่อยก็ถืกหมาคุบเอาบัดนี้ อันโพดโพเด้อเดี๋ยวนี้ ไก่ก็ได้ มันบ่ค่อยอันนั้นดอก เพราะว่าหญ้าทางเฮามันบ่ยาว พู้นเขามันสิไปช่วงทางนั้นน่ะ มันหลาย เพราะว่าฮ้อนๆ เฮาต้องมาย่างเบิ่งตอนมันฮ้อนๆ มันสิไต่หาฮ่มแหม มันสิข้ามทางหาฮ่ม ปลูกหยังก็บ่ทน ไก่เขี่ย มึงบักเขียบ บักเขียบ บักเขียบเป็นหน่วยหลายอยู่เลย หลายหน่วยอยู่ บักเขียบ นั่นน่ะ มันแห้งบ่ทันได้สุก มันยังไม่สุก ดกเด้พี่น้อง ต้นน้อยๆ หน่วยน้อยก็กำลังเกิด พุ้นน่ะ ดก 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 บ่แม่นบ่ดกเด้นี่ นี่ สองหน่วยเลย นั่น เห็นบ่ พุ้น หน่วยหนึ่ง ใส่ละนั่น หลีอยู่ในพุ้นน่ะ มันสิเป็นบักเขียบหนังหรือบักเขียบอีหยังบ่ทันได้ฮู้ ปีกายก็สุกอยู่ โอ้ ปีนี้ดกคักพุ้นน่ะ สองหน่วยข้างเทิงพุ้น ดก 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 ดกมาก ดกมาก เห็ดก็เกิดคือเก่าเด้ เราฮ้องแต่ตาฮ้องแต่ตัดให้ยายนั่น เราเอาไป พี่น้องกัน เรามาเอาเมื่อวาน โอ้ บักเขียบเกิดหลายหน่วยเลย บักเขียบ บักเขียบ โอ้โห แดดคักเลยบาดพี่น้อง แดดจ้าเลย แฮ่งพากันเทคานบ่พวกพ่อมื้อนี้คือแม่นเฮ็ดอีหยัง แฮ่งพากันตากแดด ต่อก็แฮ่งไข้ ถือคิงไข้ตัดข้าวหั่นล่ะ ว่าสิไปมื้อเช้านี่ เอาคือเป็นจั่งใดว่าซั่น ว่าสิไปตัดแต่เช้า ก็เลยบ่ได้ไปตัดมื้อเช้านี่ ก็บืนไปเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง บืนไปเฮ็ดงานคือเก่า ไข้ปานใดก็ได้ไปคือเก่า พ่อก็เป็นเก็บๆ คิงลาวอยู่เด้ ลาวก็ไปคือเก่า ดิ้นรนสู้กันไป บรรยากาศ แดดฮ้อนๆ บรรยากาศร้อนๆแดด ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อคนเมืองหน่อยกะจะเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง เมืองหน่อยก็สิสู้ไปคือเก่า เมืองหน่อยก็เฮ็ดเมืองหลายก็สิเฮ็ดคือเก่า เพื่อคนรอเมืองก็มีเนาะ คนที่รอรับชมก็มีเมืองบรรยากาศมันแดดแต่ว่ามันเป็นพี่น้องเห็นขี้ฝ้าบ่มันเป็นขี้ฝ้าแนวใดบุ คันตกก็สิไคนะเอาน้ำคือเป็นจั่งซี้อุ้ยน้องบีเฮาแต่สังเกต เป็นตะเลินขี้ตะลืน บ่ได้ใส่น้ำนี่เด้อพี่น้อง น้ำสานี่บ่ได้ใส่ตอนนี้เฮาใส่น้ำสาง สางหมดหมู่บ้าน เก็บไปซอยกันลูกเก็บไปซอยกัน อันนี้บ่ได้ใส่น้ำในสานี่เด้ เพราะว่ามันบ่ได้มีน้ำ มันเป็นขี้ไคร่น้ำพุ่นน่ะ เต็มเลย เมืองขี้ฝ้า ขี้ฝ้าสิจับโตกัน เหมือนฝนจะตกจั่งใดเนาะแต่ว่ามันแห้งแดด นี่ก็บรรยากาศ มาถ่ายคลิปบ่ทัน กินตำบักหุ่ง ข้าเว้าพื้นคนเลยบ่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้อง <laughs> เอ้ยเจ้าอย่าหาเว้าหลายน้องบี มันจะมาขี่คุยหลายติ บ่มีสาระพี่น้องไร้สาระ ไร้สาระ นี่ เอาก็สิเว้าความจริงให้ฟังเนาะคันถ้าเฮาสิเว้าว่าเฮาค่ายากอันนั้นอันนี้พี่น้องก็สิว่าบ่แม่นดอก ก็เลยเว้าให้ฟังเลยค่ะเว้าพื้นคนเลยบ่ได้ถ่ายคลิป มาแต่หอบหญ้าให้ควายมาแล้ว ตอนเน็ตตอนเน็ตตอนเน็ตมาแล้วพุ่นน่ะ ตอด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  เว้าพื้นคน ไปพร้อมกินตำหุ่งไปพร้อมจนอิ่มพุ่นแล้วแฮ่งคิดพ้อ หนาวติ โอ้ หนาวว่าซั่นแล้วว่า เสียเสียเสียว่าซั่นเสียแขนยาวก็บ่ใส่ หนาวแดด มาแต่ไส ข้าเว้าพื้นคนเลยบ่ได้ถ่ายคลิปกินตำบักหุ่งเลยลืม <laughs> ลืม ต้องเว้าจั่งซี้เด้
เขาเจ้าตกน้ำตาย
<laughs> ต้องเว้าจั่งซี้เดี๋ยวพี่น้องสิว่า อันข้าหาแต่แนวอันนี้ว่าซั่นเฮาก็เว้าตรงๆให้ฟังโลด
ไม่เว้าพื้นดอกพี่น้องเด็กน้อยมันตกน้ำตายเลยเว้าพื้น
ไทบ้านเขาเจ้าไปเฮาบ่ฮู้เรื่อง
บ่ฮู้จักด้วยเขาเจ้าไปนะ
<laughs> บ่รู้ว่าเขาเจ้าไปหยังก็เลยพากันเว้ากันกับน้าเวท จักผู้ใดเป็นอิหยังเฮาอยู่แต่เรือนเฮานี่ล่ะ
แต่เมียเราไปครั้งแล้วก็บ่รู้เรื่องว่าผู้ใดเป็นหยังอยู่
นาดวนก็ไปแฮ่งบ่แม่นพี่น้องเฮาดอกพี่น้องอันนี้เขาเจ้า บ่แม่นอันนี้เฮาเลยบ่ค่อยรู้ดอก ไป น้องบีขอตัวไปก่อน สำหรับคลิปนี้และคลิปที่ผ่านมามื้อนี้
ขึ้นมาเองเลยครับ ขึ้นมาเองเลย
ขอตัวลำลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนะ เก็บของไหมลูก
ของ บ๊ายบายค่ะ ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน สวัสดีจ้าพี่น้อง
เก็บของใหม่ๆ เอ้ย